วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งนะคะ Innova เป็นหนังสีดำด้ายสีเทา เรียงเส้นสวยแบบนี้เลยนะคะ ทั้งปีกเบาะแล้วก็เบาะนั่งนี่ค่ะ แล้วก็ตรงบ่านะคะ ก็จะมีเรียงเส้นแบบนี้ทำให้ดูทั้งภูมิฐานแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ให้ดูชัดๆ ความนุ่มนะคะจะนุ่มมาก แล้วก็นุ่มด้วยใยสังเคราะห์ไม่ใช่ฟองน้ำนะคะ เบาะจริงจะหนาประมาณเท่านี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวของใยสังเคราะห์ที่เสริมเพิ่มเข้ามาค่ะ เราไม่ได้มีการยึดกาวหรือว่าติดแม็กนะคะทำให้เบาะเดิมๆเนี่ยไม่ช้ำเลย สามารถพับใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พับให้ดู เนี่ยค่ะ เบาะพับแยกก็ยังพับแยกได้เป็นปกติค่ะ หัวหมอน3ใบก็จะคุม3ใบนะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นประมาณนี้ โอ้ สวยงามมาก มีที่เท้าแขนด้วยค่ะ สามารถเอามาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ การใช้งานก็จะประมาณนี้ค่ะ